สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ คือตอนนี้ก็เราก็รู้จักกันมาสักพักหนึ่งแล้วเห็น หน้าตากันมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังไม่มีการแนะนำตัวเกิดขึ้นนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำตัวให้เพื่อนๆฟังนะคะ ก็ชื่ออาจารย์หญิงภูวิสานะคะ เป็นนักอ่าน ไพ่นะคะ เป็นนักอ่านไพ่สายจิตวิญญาณนะคะ อ่านไพ่พลังงานทาโร่นะคะ ในสายจิตวิญญาณนะคะ การอ่านไพ่พลังงานทาโร่เนี่ยในสายจิตวิญญาณนะคะ ก็จะเป็นการอ่านในลักษณะ ของการ ดาวน์โหลดขึ้นมานะคะ หรือการไปห้อง Akashic Record นะคะ หรือ Akashic Library นะคะ ซึ่งเป็นการอ่านในแนวแบบสบายๆนะคะ ก็ไม่ต้องกลัวนะคะที่จะเข้ามาอ่านไพ่ด้วยกันนะคะ หรือว่ามา ใช้พลังงานร่วมกันนะคะ ก็สามารถที่จะทักทายกันได้ อ่ะทีนี้นะคะเราก็จะมาเล่าให้ฟังนะคะ เกี่ยวกับประวัติของไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งบางบางอาจารย์นะคะเขาจะเรียกว่าไพ่ทารอตนะคะ บางอาจารย์ก็จะเรียกว่าไพ่ทาโร่นะคะ ซึ่งเรียกได้สองแบบนะคะ ประวัติของไพ่ทาโร่นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดสามยุคด้วยกันนะคะ ซึ่งในยุคที่หนึ่งเนี่ย ไพ่ทาโร่เนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นในศตวรรษที่สิบสี่แล้วก็สิบห้านะคะ ซึ่งในยุคนี้นะคะเอ่อเราสันนิษฐานได้ว่ามีต้นกำเนิดนะคะมาจากประเทศอิตาลีนะคะ แต่เป็นลักษณะของการนำไพ่นะคะมาเล่นมามาเล่นกันเองนะคะ เป็นลักษณะของการวาดภาพนะคะ แล้วก็เล่นเป็นเกมนะคะเอ่อซึ่งในเกมนี้นะคะก็จะเป็นรูปภาพที่เป็นกษัตริย์นะคะ เป็นรูปภาพที่เป็นราชินี เป็นรูปภาพที่เป็นนักบวชนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ต่อมานะคะก็คือ ถึงไพ่ทาโร่ในยุคที่สองนะคะ ก็เป็นยุคในศตวรรษที่สิบแปดถึงสิบเก้านะคะ ในศตวรรษที่สิบแปดถึงสิบเก้าเนี่ยเราเชื่อกันว่านะคะ มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมเกิดขึ้นเนาะชาวซึ่งชาวโลกก็รู้ว่าในช่วงนี้มันเป็นการแบบพัฒนาของโลกนะคะ เพราะว่ามัน decline มันเป็นการ decline ของในช่วงที่ มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะคะ ในช่วงนั้นพอดีนะคะ เชื่อได้ว่าก็น่าจะมีการพัฒนาในหลายๆเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตลาดนะคะ ก็พัฒนาในยุคนั้นนะคะ เป็นการตลาดแบบ mass production นะคะ แล้วเราก็ วงการไพ่นะคะ ไพ่ทาโร่ของเรานะคะ ก็มีการพัฒนาในช่วงนั้นเช่นกันนะคะ ก็มีนักเล่นแร่แปรธาตุนะคะ เขาก็เชื่อกันว่า ในยุคนี้นะคะก็มีพวกนักไสยศาสตร์นะคะก็ได้นำไพ่นะคะขึ้นมาพัฒนานำไพ่ขึ้นมาอ่านพลังงานนะคะมากขึ้นนะคะมากขึ้นจนถึงในยุคที่สามในยุคปัจจุบันนะคะไพ่ก็ถูกพัฒนาแล้วก็ถูกวาดภาพออกมานะคะไพ่ที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะเป็นไพ่ทาโร่นะคะที่มีเจ็ดสิบแปดใบนะคะไพ่ถ้าไพ่อื่นที่นอกเหนือจากไม่ใช่เจ็ดสิบแปดใบอาจจะเป็นสิบสองใบยี่สิบสองใบสี่สิบห้าใบนะคะอันนั้นจะเป็นลักษณะของไพ่ Oracle นะคะซึ่งก็จะมีวิธีการที่อ่านแตกต่างกันออกไปนะคะอันนี้ก็ จะมาพูดให้ฟังนะคะอาจารย์หญิงก็มาเล่าให้ฟังนะคะเกี่ยวกับประวัตินะคะของไพ่ทาโร่นะคะตั้งแต่อดีตกาลนะคะจนถึงปัจจุบันนะคะในปัจจุบันนี้ไพ่ที่นิยมมากที่สุดเลยก็จะเป็นไพ่ทาโร่ที่เป็น Rider Waite นะคะเราจะ นิยมมากนะคะในการอ่านพลังงานผ่านไพ่ทาโร่ชนิดนี้นะคะอาจารย์หญิงก็ มีความรู้นะคะเกี่ยวกับเรื่องไพ่มาอัปเดตให้เราเสมอๆนะคะสำหรับวันนี้ก็คงจะต้องลาจากกันไปนะคะบ๊ายบายค่ะ